สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่1พฤษภานะฮะ วันนี้วัน แรงงานนะครับ ใครผู้ใช้หรือไม่ใช้แรงงานจริง แรงงานไม่ใช่แค่ร่างกายนะฮะสมองเวลาที่เราคิดเนี่ยโอ้โหมันก็ใช้แรงงานเยอะนะฮะเพื่อนๆเคยไหมเวลาที่ใช้ความคิดเยอะๆนะฮะเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่หิวนะ อย่างก็ไปวิ่งรอบสนามมา10รอบเลยนะฮะก็เรียกว่า ช่วงนี้ครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ของใครหลายคนนะฮะก็พักผ่อนนอนให้เต็มที่เนาะ ส่วนบางคนก็ยังต้องทำงานนะฮะโอเคก็ลุยเต็มที่เหมือนกันนะฮะ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะครับ ฤกษ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะฮะ สำหรับใครที่ จะตัดผมนะครับวันนี้วันหยุดของใครบางคนก็โอเคตัดผมนะครับ ตกแต่งทรงผมใหม่เข้าร้านเสริมสวยนะบางคนก็จะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่นะฮะ บางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับเวลา ซื้อเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของสวยงามนะฮะของที่ ใช้ประดับร่างกายนะครับ บางคนซื้อมานานแล้วนะฮะ ใช้ในวันดีๆแบบนี้ดีกว่า จะเป็นเสื้อกางเกงกระเป๋ารองเท้านะครับเครื่องประดับต่างๆนะฮะก็ใช้ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวกับความสวยความงาม เราใช้ในวันนี้นะครับ จะดีเป็นพิเศษนะฮะ บางทีมันก็จะมีคำถามนะว่าของมือสองล่ะนะฮะเคยมีคนใช้แล้วเนาะ ถ้าเราแบบซื้อของมือสองมานะฮะมันต้องมีฤกษ์หรือเปล่าก็ใช้ได้ครับก็คนอื่นใช้ก็ใช้ของเขาไปนะฮะ เรามาตกทอดเหมือนที่เรา บางทีมือสองสภาพดีก็มีนะฮะ เราใช้ครั้งแรกแล้วก็โอเคเอาฤกษ์ดีๆก็ได้นะเห็นไหมมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ มือสองมือสามนะฮะ บางทีเพื่อนรู้ไหมว่าเวลาซื้อบ้าน มือสองบ้านมือสามนะครับ บางคนเขาก็ถือฤกษ์ยามขึ้นบ้านใหม่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ที่นี่ไงฉะนั้นอะไรที่มันเริ่มต้นของชีวิตเขาหรือดวงชะตาของเขา เขาก็ใช้ฤกษ์งามยามดีแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนะฮะ บางทีมันก็ช่วยได้หลายอย่างนะ ขึ้นบ้านใหม่นะฮะเหมือนกับการแก้เคล็ดดวงนะครับเพราะว่าบางที คนอยู่เก่าเขาอาจจะไม่ได้ถือฤกษ์ยามนะฮะเข้าไปอยู่วันแรกนะครับบางทีเป็นวันร้ายเป็นวันที่แบบ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากันนะฮะเราก็ไปอยู่ใหม่ หลังจากที่คนเก่ามาอยู่แล้วเราก็ใช้โอกาสหาเรื่องดีๆเชื่อมความสัมพันธ์ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง หรือเรื่องที่อำนวยความสะดวกนะครับอยู่แล้วรวยอะไรเงี้ยนะเนี่ยครับก็ใช้ ฤกษ์ต่างๆของวันนี้ได้นะฮะในเรื่องของ ทำอะไรใหม่ๆเสื้อผ้าใหม่เครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามตัดผมตัดเล็บ ทำศัลยกรรมนะฮะบางทีนัดคุณหมอ ทำศัลยกรรมของวันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็โอเคเนาะฤกษ์งามต่างๆนานานะฮะ นำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าว่าไม่ไหวแล้วหรือถ้าหากว่า เป็นวัน ดีนะฮะมากน้อยแค่ไหนโอเคก็ถือว่าเป็นวันดีมากๆเกี่ยวกับเสน่ห์เกี่ยวกับการพูดคุยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของเลขและสี มงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือ เลข6นะครับเราเริ่มที่6นะฮะ เลขต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษฮะคือเลข2นะฮะ6 2 4 5นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเหลืองสีต่อมาคือสีเขียว สีต่อมาคือสีฟ้า สีสุดท้ายนะฮะคือสีส้มนะฮะ ส่วนสีที่เลี่ยงๆนะครับคือสีม่วงนะฮะ ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายบนนะครับมีซ้ายบนนะฮะก็โอเคนะครับ ไอ้พวกเลขก็สีเพื่อนๆเลย บางทีผมนี่มีเบอร์นะวันก่อนนู้นนะฮะ มีอยู่ราศีหนึ่งนะ สีที่ถูกโฉลกสีชมพูนะสีที่เลี่ยงสีชมพูนะฮะจริงๆในหัวมันคิดสีอื่นนะฮะในหัวมันคิดสีม่วงนะฮะแต่พอพูดชมพูนะฮะปากมันก็ว่าไปนะฮะแต่หัวมันเห็นม่วงเต็มจอเลยนะฮะแต่พูดไป อีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีนะฮะแต่ก็ไม่บ่อยนะนานๆทีนะฮะดังนั้นถ้า มีอะไรแบบนี้ฮะก็ให้รู้ว่ามันบางอย่างที่พูดผิดนะครับโอเคนะฮะ นะโอเคนะครับ <laughs> มันมีบางวันก็ เพื่อนๆเคยเจอไหมปากมันพาไปนะฮะแต่หัวมันคิดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเนี่ยครับมันมีปากกับสมองมันสวนทางกันแวบหนึ่งนะครับโอเคครับแล้วก็ ประการต่อมาฮะในช่วง วันนี้นะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์เขาขยับเลยนะ ดาวพระจันทร์ขยับนะครับไปอยู่ตำแหน่งสหชาของดวงเมืองนะครับ สหชาหมายถึงการเข้างานการออกงานการเข้าสังคมการเดินทางนะหรือว่าการติดต่องานการเจรจาการพูดคุยการสังสรรค์การนัดหมายนะฮะแปลว่า ในช่วง 2-3 วันเนี้ย มันก็จะมี คนก็จะนัดหมายกันในที่ต่างๆเยอะเป็นพิเศษ คนก็จะคุยเมาท์มอยหรือว่าจะเจรจาหรือว่าการคุยตกลงอะไรก็ตาม คุยตกลงผลประโยชน์คุยตกลงเรื่องต่างๆนานาเป็นพิเศษนะฮะนี่ก็เรียกว่าเป็น วันหรือวาระแห่งการเดินทาง วาระแห่งการนัดหมาย วาระแห่งการคุยกับคนที่เราต้องการคุยด้วยนะครับก็จะนัดหมายเรื่องสำคัญ คุยเรื่องสำคัญนะครับในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะฮะ วันนี้มีดาวอีกดวงครับที่โคจรขยับคือดาวพุธนะฮะ ดาวพุธโคจรขยับตอน ประมาณ 4 โมงเย็นเศษๆนะฮะ 4 โมง 20 เศษๆนะครับ วันนี้ดาวพุธย้ายโคจรทับดวงเมืองทับคนราศีเมษแสดงว่าคนราศีเมษช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องการเดินทางบ่อย หรือว่าออกงานบ่อยหรือว่าเจอคนมากหลายตาหรือคุยเมาท์มอยบ่อย คือมันจะยุ่งๆนะฮะอันเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ดาวพุธมันสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะฮะ ดาวคู่นี้มันทำให้ทุกๆราศีนะฮะ ไหวพริบในเรื่องการพูดคุยจะเก่งขึ้นนี่ดาวพุธคือปากวาจา พอสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะครับมันเสริมให้เกิดการคุยหรือมีเหตุและผล คุยกันแบบเยอะมากขึ้นนะฮะ แสดงว่าเหมือนกับเป็นช่วงที่การใช้โทรศัพท์การใช้โซเชียลนะฮะ เยอะเป็นพิเศษนะฮะประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนโทรศัพท์มันนึกถึงเนาะ ค่าโทรแพงนะต่างจังหวัดนะฮะ บางที่ก็6 บาท8 บาท10 บาท12 บาทถ้าจำผิดนะฮะ16 บาทอะไรเงี้ยนะฮะ จำได้ โทรทีนาทีหนึ่ง16 บาทนะฮะโทรมากรุงเทพสมัยเด็กๆนะฮะโทรมาที16 บาทโอ้โห อย่างที่บอกว่ากำเหรียญเป็นกำนะฮะหรือบางทีถ้าโทรศัพท์บ้านนี่โอ้โห คุยนิดนึงนะฮะค่าโทรศัพท์ไปเลยนะครับมันแพงกันนะว่าไปนะฮะ แต่ยุคปัจจุบันก็เหมือนกับค่าโทรมันถูกลงนะ บางคนก็ใช้ไลน์โทรบางคนก็ใช้ ทางโซเชียลโทรนะฮะผมว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะครับมันอาจจะไปทิ้งที่อินเทอร์เน็ตแทนนะโอเคครับมาดูต่อ เพื่อนๆใช้โทรศัพท์กันเยอะไหมแต่ละวันนะฮะในการคุยนะบางคนคุยเยอะมากนะฮะ บางทีคุยสมัยก่อนตอนทำงานคุยทีแบบเหมือนกับเป็นสิวที่หูเลยนะครับมันต้องแปะโทรศัพท์ตลอดเวลานะฮะสมัยก่อนที่โทรศัพท์ตัวใหญ่ๆนะฮะนั่นโอเคนะฮะ ก็ใช้เบาๆนิดนึงนะแต่ยุคปัจจุบัน มันก็มีข้อเถียงผมเมื่อนี้นอกเรื่องนะฮะมันยังมีข้อถกเถียงกันเรื่องของคลื่นโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่นะใครเอาโทรศัพท์แปะที่หูนะฮะบางคนบอกไอ้คลื่นนี่มันเข้าสมอง บางคนบอกวิจัยแล้วมันไม่เข้าเลยนะฮะเราก็ไม่รู้ไงกันนะ แต่เลยใช้วิธีใช้หูฟังแทนนะฮะโอเคครับวันนี้เรื่องของการพูดคุยเจรจานะฮะมีเกณฑ์สำเร็จนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจทำอะไรก็ตามนะข้อดีอย่างท่านเพื่อนครับดาวพุธที่โคจรย้ายนะฮะ มันย้ายมาทำให้โล่งโปร่งใจในหลายๆราศีมากขึ้นนะฮะในการคุยในการนัดหมายบางที ก่อนที่จะเข้าที่1ก่อนที่ดาวพุธจะย้ายดาวพุธโคจรหมดพลัง เพราะว่าการสื่อสารในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาติดติดขัดขัดทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดการถูกเลื่อนนัดผิดนัดอะไรเงี้ยพวกเนี้ย มันจะโล่งโปร่งใจขึ้นนะครับ จากนี้ไปนะฮะวันที่1เป็นต้นไปนะฮะก็เรียกว่าดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม แสดงว่ามันจะมีบทสรุปนะครับในเรื่องต่างๆที่เรารอคอย ใครที่ยื่นเอกสาร ใครที่เกือบเรียกว่าตามเรื่องตามงานได้ถูกไหมฮะ ตามงานได้ไวขึ้น อะไรที่รอคอยมันจะมีข่าวดีหรือว่ามีบทสรุป สิ่งใดที่ใครที่รับปากกันเอาไว้นะฮะมันก็จะมีความชัดเจน ในการพูดในการคุยนะฮะ หรือใครที่ช่วงนี้นะฮะมี กำลังรอคอยเอกสาร ยื่นหนังสือไปนะฮะยื่นหนังสือราชการยื่นกู้แบงค์นะครับ อะไรก็ตามตามเรื่องตามงานที่หนึ่งหรือจะยื่นทำเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงจากนี้ไปก็ สามารถทำได้นะครับ คือหลายๆอย่างจะไว เร็วสรุป ไม่เยินเยอะแล้วก็ มีคำตอบนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นอะไรที่ค้างคาต้องการคำตอบต้องการความชัดเจน ถามไถ่คุยเคลียร์หรืออะไรที่คลุมเครือ มันก็จะมีบทสรุปชัดเจนนะครับในช่วงจากนี้ไปด้วยนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะก็มีอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาแต่ละวันให้ฟังเกี่ยวกับดาว โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวัน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับขอบคุณที่ เราได้มีโอกาสเจอกันนะฮะโอเคนะครับ ดูดวงสองราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกครับแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ตุลนะฮะ วันนี้กิจกรรมต่างๆอะไรที่เราคิดหรือหวังหรือตั้งใจนะฮะ มันมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับหรือถ้าอะไรที่เราทำนะฮะมันมีอะไรที่สนับสนุนให้งานมันเสร็จไวให้ปัญหามันคลี่คลาย ให้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมันมีความราบรื่นได้นะครับ ดาวไม่เสีย แล้วก็ดาวมันมี ภารกิจเสริมหรือเพิ่มด้วยนะฮะช่วงนี้อาจจะต้องเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่เจอกันมานานช่วงนี้จะเจอคำสั่งพิเศษแต่ว่าทำแล้วก็โอเค ช่วงนี้จะเจอเรื่องของงานบุญนะครับบางทีมีอะไรที่นอกเหนือจากงานนะครับมีภารกิจที่โอเคนะครับเกิดขึ้นแปลว่ามีอะไรที่มันแทรกด่วนเข้ามาแน่ๆพยายามรีบเคลียร์ปัญหาต่างๆนาให้จบได้ไวนะครับ เงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวจุกจิกนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมารัวๆนะฮะไม่ใช่ว่าบ้านวันหนึ่งครอบครัววันหนึ่งตัวเราวันหนึ่งไหมครับบางทีมาวันละ หลายๆอย่างพร้อมๆกันนะฮะแปลว่าค่าใช้จ่ายช่วงนี้หมดไวนะครับเงินจะหมดไวเหมือนกันต้องระวังเรื่องของเงินทองนะฮะเงินเดือนเข้าปุ๊บแป๊บแป๊บแป๊บโอ้โหช่วงเดือนนี้ออกไวนะครับต้องระวังนะฮะอะไร save ไป save ก่อนนะครับ เงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายใครค้าขายครับวันนี้ก็ถือว่ายังเด่นนะฮะก็มีโอกาสที่ได้กำไรหรือขายดี แต่ระวังการเข้าใจผิดนะครับข้อดีอย่างนึงคือถ้ามีปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามจะแก้ปัญหาได้มีโอกาสมีโชคฟุกๆนะ โอเคครับต่อมาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับร้อนในปวดหัวเจ็บคอ ท่านในวัยโซครับระวังเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็มีดวงจุดไม่เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆระวังเป็นไข้นะฮะ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสด วันนี้วันดีครับ โสดคุยกับใครคนก็รู้สึกดีฮะมีโอกาสที่คุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วฮะช่วงดาวความรักก็พึ่งพาสายไว้วานให้ช่วยหรือมีเรื่องอะไรที่จำเป็นแล้วก็เรื่องอะไรที่เกื้อกูลกันได้นะฮะก็โอเคนะครับ ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ปัญหานะครับช่วงนี้มันมีปัญหาคาราคาซังคาใจปัญหาที่วุ่นวายวุ่นวือฮะช่วงนี้เข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังปัญหาฉับพลันเร่งด่วนอาจจะไม่ใช่แค่งานมันเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องอื่นๆได้นะฮะ ฉะนั้นถ้ามีอะไรที่มันด่วนฉับพลันรีบเคลียร์ให้จบไวเดี๋ยวมันบานปลาย ความรักทั้งโสดและไม่โสดอย่างที่บอกเขาว่า ระวังแฟนปวดขาไม่สบายสุขภาพร่างกายว่าไปนะฮะ คนโสดระวังคนที่มีคู่มีแฟนนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ระวังร่างกายปวดขาไม่สบายทั้งตัวเราหรือแฟนเรานะครับ เสน่ห์นะครับก่อนที่เสน่ห์เรื่องของ สุขภาพก่อนนะฮะช่วงนี้ระวังปวดหัวไมเกรนแล้วก็กรดไหลย้อนท่านในวัยสวห่วงเรื่องของท้องผูกท้องเสีย ท้องผูกท้องเสียครับแล้วก็อาหารเนี่ยตัวทำให้ป่วยนะครับอาหารและอากาศทำให้ป่วยนะครับ แล้วก็ต่อมาดาวเกี่ยวกับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะระยะเนี้ยใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนไม่สบายใจหรือมีเรื่องอึดอัดนะฮะสิ่งใดก็ตามจะมีตัวช่วยทันเวลาให้สบายใจจุดนี้ได้ว่าช่วยมีตัวช่วยทันเวลาลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้เราปลาบปลื้มทำให้เราสบายใจหรือว่าเราจะเห็นพัฒนาการเขาโตไวนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีสดใสใบหน้าสดใสร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีกิจกรรมภารกิจงานเด่นแก้ปัญหาได้อาจจะมีงานด่วนฉับพลัน ระวังความขัดแย้งเล็กๆกับคนไม่ที่คนอยู่ใกล้ตัวนะฮะ ช่วงนี้ดาวอารมณ์ตาขวางระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเรื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้ามีปัญหาเรื่องก็ตาม ดาวแห่งการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับ ต่อมาจังหวะดาวคนราศีพิจิก กิจกรรมฮะคนราศีพิจิกวันนี้วันดีนะหรือว่าใครที่ มีเรื่องนะครับไม่สบายใจ มีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องแก้ มีอะไรที่ต้องรีบเร่งนะฮะก็โอเคมันก็ มีช่องทางนะฮะในการจัดการปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนหรืออึดอัดนะฮะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจผมบอกนะว่าระยะเนี้ย มุมดาวมันเด่นนะหรือว่าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรต้องทำต้องจัดการผลงานดีแก้ปัญหาได้งานเร่งด่วนมา แล้วก็มีดาวไอเดียปัญญาเด่นนะฮะดาวที่สัมพันธ์กับดาวพุธไอเดียปัญญาดีพูดคุยจัดการเรื่องสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ จังหวะดาวไม่เสียเลยครับ มีโอกาสที่ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้ให้ระวัง เรื่องของการขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือนัดไม่เป็นนัดมีเรื่องให้แบบหงุดหงิดมีเรื่องให้น้อยใจนะครับหรือมีเรื่องให้เราแบบ อารมณ์เสียนะฮะช่วงนี้ระวังอารมณ์ในการ สนทนาในการคุยกับแฟนฮะคุยเรื่องทั่วๆไปได้คุยเรื่องที่บางทีนะฮะเรื่องที่คุยแล้วสบายใจมันจะมีนะครับพยายามเลือกเรื่องที่จะคุยนิดนึงนะฮะต่อมาครับเรื่องของเงินทองนะ ช่วยค่าใช้จ่ายหลักๆคือตัวเองนะครับแล้วก็ซื้อของจุกจิกทั่วไป มีดวงการหมุนในการทำบุญในการที่ช่วยเหลือใคร คือช่วงนี้พอจะหมุนเคลียร์แก้ปัญหาต่างๆนานาได้นะฮะ จริงๆเรื่องของความรักคนที่โสดเนี่ย มันมีข้อดีนะฮะถ้าเราเดือดร้อนแฟนช่วยเหลือ มีโอกาสที่จะมีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้นะฮะ คือโสดเนี่ยอย่างน้อยก็มีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วคุยแล้วสบายใจแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะฮะไว้รอมีกัน ต่อมาครับคนที่มีคู่แฟนนะครับช่วยดาวความรักดีนะ ถือว่าเพื่อนๆครับตั้งใจนะฮะคนที่ มีความรักนะฮะช่วงนี้ ตั้งใจจะทำอะไรให้กับแฟนทำได้ ตั้งใจขอความช่วยเหลืออะไรจากแฟนขอได้แต่อาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องของเงินทองอะไรก็ตามนะฮะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเป็นเรื่อง ก็ต้องระวังนะครับ ต่อมาครับ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าฮะช่วงนี้ก็เน้นสีมงคลนะครับ มงคลนะครับแล้วก็ใบหน้าแต่งหน้าใครที่แต่งหน้าฮะให้ดูสะอาดตาให้ดูสบายใจให้ดูปลอดโปร่งให้ดูแบบดูสบายๆนะฮะนี่คือจังหวะที่เด่นนะครับ จังหวะดาวคนราศีพิจิกฮะบทสรุปนะครับ ดาวเกี่ยวข้องกับการงานฮะมีอะไรใหม่ๆให้ทำ ไอเดียกระฉูด คิดเรื่องสำคัญสำเร็จ ใครที่มีทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ใครที่มีปัญหาอะไรอึดอัดหรือว่าเครียดกังวลเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกนะครับไม่ต้องกลัวดาวไม่เสียดาวมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจได้แหละ แล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวถ้าใครที่มี เรื่องที่จำเป็นต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้โอเคลงมือจัดการนะครับผมดูว่าทำงานเชิงรุกดีคุยเจรจาดียื่นเอกสารสำคัญได้ ดวงความรักดวงแฟนก็ยังพอช่วยได้แต่ช่วงนี้อารมณ์แบบเบื่อเซ็งๆระวังเรื่องอารมณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับการงานหรือมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ทำได้ทั้งวันตลอดเวลาหรือภารกิจของคนอื่น ก็มาเป็นภารกิจของเราก็จะเจอ หน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มเติมบางอย่างนะครับระยะสั้นๆด้วยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับ ชาวราศีธนูฮะกิจกรรมต่างๆครับคนธนูวันนี้วันเด่น มีเรื่องที่จำเป็นต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องทำสำเร็จ ดาวเกี่ยวกับวาจานะฮะการทำงานเชิงรุกดี ดาวเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องสำคัญดี สิ่งใดที่ค้างคาหรืออึดอัดใจหรือจะรอคอยสิ่งใดก็ตามจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ มุมดาวไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่ามันเริ่ม ที่จะมีทางแก้ทางออกในชีวิตเพิ่มมากขึ้น สำคัญระวังป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีดวงเจ็บไม่เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อารมณ์เบื่อเซ็งกันมานะครับบางทีอารมณ์เบื่อนี่มันจะมีเหตุผลสนับสนุนให้เราวางให้เราถอยให้เราพักให้เรานอนให้เราเบรกไว้ก่อนเสมอนะครับฉะนั้นพยายามอารมณ์ที่แบบนี้ด้วยนะครับคืออารมณ์ที่ทำให้เราเบื่อเซ็งหาอะไรทำนะไม่งั้นเราจะเบื่อเซ็งนะฮะ อยู่คนเดียวระวังความคิดนะฮะต้องระวังแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับคนของความช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือได้นะครับหรือว่าเรามีอะไรที่ต้องให้ใครช่วยก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับก็โอเคนะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับข้องเรื่องของ ช่วงนี้นะฮะ ใครที่เรื่องเงินทองมันมีค่าใช้จ่ายฉับพลันเข้ามาแล้วก็หมุนเงินได้มีโอกาสได้ซื้อของถูกใจมีโอกาสได้ จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่เราต้องการนะฮะเพราะว่าใช้เงินคุ้มค่าแน่ไม่ว่าจะรับหรือใช้นะครับคุ้มค่าแน่ๆนะครับ แล้วก็ต่อมา ดาวนอกจากเรื่องของเงินทองนะฮะ เรื่องความรักนะฮะคนที่โสดครับช่วงนี้ ดูมีเสน่ห์ฮะคุยแล้วสบายใจโอเคก็คุยสานต่อความสัมพันธ์ได้ส่วนคนที่มีคุยแฟนนะครับดาวความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่ มี เรื่องนะฮะที่แบบข่าวดี ในสิ่งที่รอคอยในสิ่งที่จัดการในสิ่งที่รอในสิ่งที่กำลังแก้ปัญหาในสิ่งที่กำลังเจรจาอะไรก็ตามที่รอคอยอยู่นะครับมาจึงบทสรุปนะฮะให้สบายใจได้ว่าอย่างน้อยวันสองวันนี้ ถ้าเราต้องการบทสรุปอะไรหลายๆอย่างก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะ ดาวมีคนเกื้อกูลแน่ๆนะครับให้สบายจุดได้ผู้ใหญ่เมตตานะฮะ ต่อมาครับดาวความรักนะฮะ คนโสดช่วงนี้ให้ระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น มีอะไรพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยหรือว่าให้ทำอะไรเรื่องสำคัญสำคัญก็ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราทำนะฮะ ต่อมาครับมุมดาวถ้าเป็นไปได้ครับระยะเนี้ยให้ระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังขีดเส้นใต้ไว้นะฮะ ระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ แล้วก็ เรื่องของระยะนี้นะ สุขภาพร่างกายนะครับให้ระวังติดเชื้อง่ายเป็นหวัดเป็นไข้ได้ ถ้าในวัยสวครับช่วงนี้ปวดหลังข้อบ่าไหล่กระดูกและฟันแล้วก็กล้ามเนื้อมีปัญหานะครับก็ save ร่างกายเป็นพิเศษนะฮะ โอเคนะ แล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวระยะนี้ครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มๆได้นะฮะร่างกายกลิ่นหอม ถ้ามีภารกิจสิ่งใดก็ตามในช่วงนี้ถ้าต้องรีบเร่งรีบทำรีบทำให้จบเร็วไวนะฮะเพราะหลังจากทำเสร็จปุ๊บ1ผู้ใหญ่จับตาดู2ถ้าผลงานดีมันเป็นที่น่าชื่นชม ฉะนั้นช่วงนี้เน้นความไวแล้วก็เน้นตาม สนองความรู้สึกหรือว่าในสิ่งที่หัวหน้าอยากทำนะครับมันก็จำเป็นเหมือนกันนานๆทำดีหรือว่าจะทำบ่อยๆก็ได้ แต่ว่าดาวแห่งความรุ่งเรืองมันมีนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ประการ แต่ว่าอย่าลืมฮะเสน่ห์คิดอะไรไม่ออกฮะสีมงคลเป็นหลักนะฮะหรือเสื้อผ้าหรือใบหน้าแต่งหน้าแนวสว่างสะอาดเป็นหลักนะครับกิจกรรมหลากหลายอย่างสำเร็จความก้าวหน้าดีเจรจาดีปัญหาอุปสรรคเคลียร์แก้ได้ระวังคนหงุดหงิดหรือว่างอนใส่หรือว่าระวังความขัดแย้งได้เกี่ยวกับความรักนะครับแต่โดยรวมถือว่ามีเรื่องดีๆให้ชื่นใจมากกว่านะครับ โชคดีครับท่านที่ฟังคลิปนี้กลางคืนก็ขอให้มีความสุข ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเสมอครับเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ